อันนี้เดี๋ยวจะทำฟักทองกวนให้ภรรยา
ฮะฟักทองกวน
ใช่ ฟักทองใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวหั่นก่อน
ทั้งหมดก็ได้มั้งล้างดีๆค่ะ จริงๆอ่ะเปลือกมันก็กินได้ แต่ว่าต้องล้างดีๆ
หลังจากที่เราปอกเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้เราก็เตรียมนึ่งเลยเทใส่ซึ้งนึ่งพอดี ก็เดี๋ยวอันนี้ไปนึ่งกัน น้ำเราเดือดแล้วนะ เราก็ใส่ได้เลย ปิดฝา รอไปสุกนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีได้ ทีนี้เราก็มาเคลียร์ไอ้พวกนี้เนาะ เดี๋ยวนี้เราไปทำปุ๋ยกัน เรามีเครื่องหมักปุ๋ยอยู่ละ สุกยังเปิดดู นิ่มแล้ว สุกแล้ว ปิดแก๊สได้ Where is my กะละมัง
นี่ไง
บอกะละมังเล็กหยิบมาแล้ว วางไว้ตรงนี้ หายไปไหน มาเร็ว ใส่กะละมังเลย
โอ้เดี๋ยวเอาไว้กินด้วยนะคะ
ได้ค่ะ ปิดค่ะ หลังจากเรานึ่งเสร็จแล้วเราก็เอามาบดอย่างนี้เลย บดอย่างนี้เลย เดี๋ยวพอละเอียดแล้วเราก็จะใส่น้ำกะทิลงไป บดก่อน จากนั้นเราก็เอาไปกวนได้ ได้เยอะเลยนะเนี่ย น่ากินจัง ใส่น้ำกะทิลงไปเลย อ่านี่เราก็บี้จนละเอียดแล้วนะ คนจนละเอียดอย่างนี้ละ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเทใส่หม้อกวนได้เลย <laughs> เหลืองเหมือนทอง
อืม
อ่ามา เทไปเลย
อือหือ
ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาไปกวนในเครื่องของเราอีกสองชั่วโมงมาดูกัน นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาตรงที่สว่างสว่างนี่ฟักทองกวนเป็นไงบ้าง สวยงามน่ากิน เดี๋ยวตักใส่ถุงให้แว่นกิน
อะไรคะ
ฟักทองกวน
ทองกวนโอ้ยดูสิ
อืม <laughs> อิ่ม
ไม่อิ่มหรอ ขอบคุณค่ะ
นะชิมดูก่อนสิ
แข็งแล้วเนี่ย
เออ เป็นไง ดีไหม
อร่อย
อร่อยอ่ะ เปรี้ยว เอ้ย ไม่ใช่ เค็มหวานเป็นไง
พอดีแล้ว
พอดีแล้วอี
เยี่ยม